AIA เป็นบริษัทดำรงธุรกิจเกี่ยวกับประกัน เราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ทางผู้บริโภคให้การยอมรับและให้ความน่าเชื่อถือมานานกว่า แปดสิบหก ปี ที่ AIA นี้มีบริการประกันครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันคุ้มครองรายได้ครอบครัว คุ้มครองสุขภาพ อุบัติเหตุ โรคร้าย ออมทรัพย์ รวมถึงประกันชีวิตควบการลงทุน ส่วนผมนั้นชื่อชาร์ตครับ ปัจจุบันอยู่ในทีมของ ไอ ที Infra นอกจากในส่วนของ Infra แล้ว ผมยังต้องคอยดูแลระบบให้มีความพร้อมใช้งานตลอดเวลา และนอกจากผมยังมีทีมงานอีกหลายท่าน ให้การดูแลตรงนี้เช่นกันครับ ก็คงเป็นเรื่องของการใช้เวลาครับ แต่ก่อนเวลาระบบมีปัญหา เวลาส่วนหนึ่งที่เราใช้ไปจะใช้ไปกับการ brainstorm เพื่อหา root cause ซึ่งเราต้องคอยแข่งขันกับเวลาครับ เพราะระบบของเรามีผู้ใช้งานจำนวนมาก นั่นจึงเป็นเหตุที่เราให้ความสำคัญกับเวลาครับ ด้วยประสบการณ์ของ DPM ที่มีมาอย่างยาวนาน จึงสามารถเข้ามาช่วยแนะนำเราให้ใช้ทุกฟีเจอร์บนเครื่องมือได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ซึ่งสามารถช่วยลดเวลาในการหา root cause ได้เร็วยิ่งขึ้น แถมยังสามารถต่อยอดทำ proactive เพื่อป้องกันปัญหาหรือหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันครับ AIA และ DPM เปรียบเสมือน partner ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โดยเฉพาะกับทีม ไอ ที ไม่ว่าเราจะต้องการคำแนะนำอะไร ทาง DPM พร้อมที่จะให้คำแนะนำเสมอ รวมถึงบ่อยครั้งที่ทาง DPM คอยเข้ามาอัปเดตความรู้ข่าวสารให้เราทราบตลอดเวลา สุดท้ายนะครับ ก็หวังว่า AIA และ DPM จะจับมือเติบโตด้วยกันต่อไปในอนาคตด้วยกันนะครับ